สวัสดีค่ะ เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีครูแมวเหมียวนะคะ อยากจะให้เห็นบรรยากาศเมืองสกลนครเด้อค่ะ ตอนนี้ฝนตกฟ้าฮ้องเบิดคืนเด้อค่ะเด้อ เบิดคืน เบิดคืน ก็เลยเข้ามาทักทายพ่อๆ แม่ๆ ให้เห็นบรรยากาศว่าเป็นแบบไหนนะคะ น้องมานะนะคะ บ้านน้องมานะก็สิฝนตกคือกันนะคะ สกลนครตกมาแบบต่อเนื่อง กลางวันกลางคืน ทั้งวันทั้งคืนมาประมาณ 2 สัปดาห์แล้วเนาะค่ะ จะอยู่กันแบบชุ่มฉ่ำนะคะ กำลังจะไปโรงเรียน ตอนนี้เกือบจะ 7 โมงแล้วนะคะ แต่ว่ายังออกจากเฮือนบ่ได้เลยค่ะ เพราะว่าฝนตกหนักจริงๆ นะคะ มาทักทายพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีน้องมานะนะคะ เห็นว่านะคะ รอเวลาก่อนจะไปทำงานนะคะ ในวันที่ชุ่มฉ่ำนะคะ มีลูกๆ แมวเหมียวก็แต่งตัวสวยนะคะ ว่าจะไปรับรางวัลเกี่ยวกับการประกวดนวัตกรรมนะคะ ไปรับรางวัลอีกแล้วนะคะ ก็ถือว่างานก็ดีนะคะ กิจกรรมก็เด่นเนาะค่ะ เอาทุกอย่างที่แนว เพราะว่าเป็นคนตั้งใจในการทำงานเนาะค่ะ หมอลำก็มัก หมอลำก็มัก บอกให้ฟังว่าเมื่อคืนก็เห็นน้องมานะเนาะ เพิ่นก็ซ้อม ในตอนสี่กุมารเพิ่นกำลังกินยาเนาะ กินขนมกินยา แต่ยาเบื่อแล้วก็พากันเสียชีวิต โอ้ น้องค่ะ น้องมานะก็เสียงดีเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้อาจจะเว้ารวบรัดนิดนึงนะคะ เพราะเสียงมันดังแฮงๆ เลยนะคะ ก็ถึงว่ามีซีนอารมณ์นะ เสียงสั่นเครือในการฮ้องเพลง โอดครวญในความเจ็บปวด โอ้ ก็ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้เลยเนาะค่ะ พ่อแม่เนาะ ก็ถือว่านักแสดงทุกคนตั้งอกตั้งใจนะคะ ตั้งอกตั้งใจ พวกเฮาก็รอให้กำลังใจ น้องอุ๋งอิ๋งก็ไปแสดงทางใดก็สะเดิดคักคักเนาะค่ะ แต่งตัวก็น่ารักนะคะ แต่งตัวก็น่ารัก เอฟซีก็พอใจ ใกล้ๆ เปิดฤดูกาลแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็วันหยังของมื้อนี้ วันอังคารเนาะค่ะ มื้อนี้วันอังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อีก 4 มื้อ อีก 4 มื้อเนาะค่ะ ก็จะได้เบิ่งวงใหญ่เนาะค่ะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ความอลังการ ความตื่นตาตื่นใจ สิเป็นแบบใดก็เฝ้ารอ ฝนสิบ่ตกคืนนี้บ่น้อเนาะค่ะเนาะ ที่จะมาแสดงอยู่สกลนครก็เป็นห่วงอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าฝนตก แต่ว่าการฝนตกก็บ่ได้เป็นอุปสรรคในการแสดง เพราะว่าเฮาแสดงอยู่ในโดมในหยังเนาะค่ะ แต่ว่าก็ให้เฮาเดินทางไปมาแทนที่จะได้หลายกว่านั้นก็อาจจะมีจำนวนคนลดลงเนาะค่ะเนาะ ก็ให้กำลังใจเด้อ เสียงฝนตกซาซาซาเสียงดังนะคะ ตกแบบนี้ น้ำท่วมบางจุดเลยค่ะ ไฮ่นานี่บ่ต้องเว้าถึงเลยนะ ในระหว่างทางที่ผู้เดินทางไปนี่ ข้างๆ ทางนาก็สิท่วม จักสิได้กินข้าวกินน้ำบ่เด้อ พ่อแม่ตอนนี้ก็ได้เด้อค่ะ เอ้า ฟ้าแลบฟ้าร้องมาแล้ว <laughs> ลูกกะย่าน เดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อ จะคุยกันใหม่นะคะ มาเห็นบรรยากาศตอนเช้าเริ่มต้นการทำงานของมื้อนี้อย่างสดใสเนาะค่ะเนาะ ฟ้าก็ฮ้องแล้ว พอแค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ